ถึงวันนี้มนต์ดำมันจะหมดไป ถ้ารู้แล้ว พี่ทำไม
เอ็งมันทำมนต์ดำใส่ข้าจริงด้วย
คนอย่างพี่ มันต้องตายอยู่ในนี้แหละ
เอออย่าให้กูออกไปได้ด้วย
ฉันก็ไม่โง่ ปล่อยพี่ไปเพ่นพ่านข้างนอกหรอก
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ฉันมารับเข้าวังจ้า
แม่หมอ แม่หมอมารับฉันแล้วจริงๆด้วย แค่โชคดีนะ หลังจากนี้ พี่ก็หาทางเอาตัวรอดเองก็แล้วกัน
นางผีขโมย เฮ้ย
นี่ มาหาฉันเหรอ
เจ้าค่ะ
เอามานี่เอามานี่ คล้ายกับที่ฉันเคยฝันไว้เลย จะได้เข้าวังเลย
รังสีความโลภนี่มันพุ่งเข้าตามาเลย คงคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นแท่นหม่อมแม่แล้วสินะ
รีบขึ้นไปหาพ่อพาติกาเถอะ ป่านนี้คงรอแย่แล้ว
ฉันเนี่ยอยากจะเห็นหน้ามันจริงๆ ตอนที่ได้รู้ความจริงว่ามันเนี่ยกำลังเดินไปเพื่อเข้าคุก
พ่อ
นี่เอ้ยเองจ้ะ
ออกไป
พ่อจ๋า
เอ้ยมันตายไปแล้ว สะใจพวกเองหรือยังอะฮะ พวกเองมันไม่ใช่คน มึงไม่ใช่ลูกกู เฮ้ย
เอ้ยเองจ้ะ เอ้ยเอง
มันมันเป็นไปได้ยังไงอะ
เอ้ยกลับมาหาพ่อแล้วนะจ๊ะ
เออเอ้ย
ใช่จ้ะใช่ พวกเราสองคนเป็นพยานได้
เอ้ยจริงเหรอลูก เอ้ย พ่อดีใจเหลือเกินนะเอ้ย
เอ้ยได้ท่านฤาษีในป่าช่วยชุบชีวิตเอ้ยขึ้นมาใหม่
โอ้ เอ้ย พ่อดีใจจริงๆนะเอ้ย
เข้าไปอยู่ในวังกับเอ้ยนะจ๊ะ ครั้งนี้เอ้ยมารับพ่อจริงๆแล้วนะ
ไป ไปสิ พาพ่อไปที นี่แม่เขายังอยู่ดีใช่ไหม
แม่ แม่เขา
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อน เอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง